ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวเกมMajikku Defense นะคะ นี่ก็จะมีหน้า How to play นะคะ ก็จะมีวิธีการเล่นว่า อันนี้คือสกอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็น money ที่จะใช้สำหรับซื้อ tower นะคะ แล้วก็เป็นจำนวนชีวิตที่เวลา monster เข้าไปในปราสาทเราอะค่ะ ห้ามเกิน 10 ตัวเกิน 10 ตัวก็จะแพ้นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มสำหรับ pause ไว้เวลาเราอยากจะหยุดพักอะในการเล่นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดตัวขึ้นเทาๆอย่างนี้แสดงว่าเงินเราจะไม่พอซื้อตัว tower นะคะ จะมี 3 ตัวด้วยกันแต่ละตัวก็จะมีเลเวลที่ต่างกันนะคะ ส่วนอันนี้คือใช้สำหรับdelete ตัว tower ที่เราตั้งไว้อะค่ะ เดี๋ยว แล้วก็อันนี้เป็นหน้า Credit นะคะผู้จัดทำนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นค่ะ อันนี้ monster ก็จะออกมาเรื่อยๆนะคะ สุ่มจะมีทั้งหมด 3 ตัวนะคะ แล้วเราก็มีเงินเริ่มแรกให้ 100 นะคะ แล้วก็ตั้งความแล้วเวลาถอนก็คือลากไปนะคะ แล้วก็ถอนนี้แล้วค่าเงินก็จะคืนมาด้วย แล้วก็สามารถซื้อใหม่นี่นะคะ นี่แล้ว
Credit
อันนี้ก็จะ pause ได้แบบนี้นะคะมาเล่นก็กดปุ่ม play นี้นะคะ นี่จะรอดู แล้วพอเวลาเราแพ้นะคะ เราก็มันจะขึ้นมาที่หน้าสกอร์แล้วก็สามารถกลับปุ่ม Home หรือว่า Play again ได้นี่นะคะ นี่แล้วก็เวลาเรากดมันจะมีตัวสีอย่างนี้คือสามารถที่เราสามารถตั้งตามจุดนี้นะคะ อันนี้ความยากง่ายของมอนก็ต่างกันนี่นะคะ แล้วก็นี่ถ้าเราลบก็จะคืนเงินเรามานะคะ แล้วก็ซื้อตัวบอสได้ แล้วก็ตั้งตามจุดที่เป็นสีทึบๆเขียวๆค่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็สามารถกด back กลับมาที่หน้า Home ได้ ถ้าเกิดเราอยากจะออกจากเกมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ